เล่นเลย
คงขนวยคงรวยแทนระวังนะถ้า
ไปแล้วเว้ยไป
ใคร
ผมได้เป็นอ่ะระวังเจอคงขนวยคงรวยแทน
คือผู้ถูกเลือกใครคือผู้ถูกเลือก
กูหาไม่กูไม่หากูไม่ขำนะ
อยู่ไหนกันวะ
กูไม่ขำนะ
เฮ้ยกูเจอแตงโมอ่ะแล้วกูเป็นไงเอาแล้วกูเป็น
สรุป
โอ้เรียบร้อย
จริงไอ้เหี้ย
โอ๊ตอยู่ไหน
หายแล้ว
โอ้ย
โอ๊ต
พี่ชีผมไม่อยู่แล้วพี่ผมหลบแล้วผมหลบยาวเลยผมหลบยาวเลย
เฮ้ยฟังนะผมเป็นฮีโร่จากภาคอีสานคงขนวยคงรวยแทนแล้วโอ้ยกูเจอของโหด
ทิปและ
อยู่นี่นะ
อุ้ย
อุ้ย
ใครโดน
ใคร
วันนี้จากคงขนวยคงรวย
กูไม่รู้แล้วกูเปลี่ยนที่ละ
อ้าวคนที่โดนคือคุณนั่นเอง
ไม่แล้วคือแบบผมกดใช้ snowball แล้วผมหันมาแล้วผมแบบผมยืนอยู่หน้าห้องพี่พอดีอ่ะอยู่ไหน
เอาเหรอ <laughs>
แฮ่ สวัสดีจ้า
เดี๋ยวมาทำไมไอ้บ้านนานั่นเนาะ
นาละนวลน้อง
เฮ้ย
ต้องกลับคืนมา
ดีสวัสดี
ไปแล้ว
ไม่มีอะไร
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้กูอยู่ไหนกูเนียน
เฮ้ย
มากๆ
ไอ้เหี้ย กูตีไม่ทันเลย
มีคนเนียนมีคนเนียน
กูเนียนมากๆกูเนียนมากๆ
เดี๋ยวได้รู้
ตรงนี้แหละที่
เดี๋ยวได้รู้เลยอ่ะทุกคนพร้อมนะ3 2 1ดู
พร้อมแล้ว โอ้
โอ้
ย
ย
เฮ้ยเจอแล้ว
โอ้ย
ฮีโร่จากภาคอีสาน
มาทำไมไอ้บ้านนาเลย
เรียบร้อ ย
มานี่
ว้าว
มานี่ผมคือ
ไปวิ่ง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 
มานี่คงขนวยคงรวยแทน
เอ้ ย เอ้
พวกกูเดินโค้ง
ยผมก็ด้วยลงตัวแทน
มาแล้ว
มึงเอาไข่เข้าไปได้ยังไงวะ
เออ
แม่งกว่าจะชนะ แม่งบ
อุ้ย
เดี๋ยว
รื้อว่ะ
แมปอะไรอ่ะ
เจอกูเดี๋ยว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 เจอกูถ้ามึงตามกูมาแล้วกูเป็นแล้วระวังจะไม่ขำนะ
อ้าวเลย
ถ้ากูกับมึงคนใดคนหนึ่งเป็น
อ่า เอาดิมึงกับกูเดี๋ยวว่า
ไป วัดมา
ปัดดิ
มาดิ มาดิ
เฮ้ยเอาแล้ว
มาดิมาดิมาดิใครจะเป็นล่ะมาดิ
เอา
เฮ้ยไป
เอา เอาวิ
ไปไปเลย
ไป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 
ตัวใครตัวมันเลย ไอ้ยังปิดเลยปิดดีโน่แล้วเป่าคาถา
เป่าคาถา
แล้วคือผมได้ที่แอบคาดดีอ่ะแล้วแม่งอยู่ดีกูว้ามากลาง map เลยใครว่าหลังไวๆ
อะไรหลังไวๆ
ด่าขนลุก
มาม่าไวๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไร
เอ้ยเขาไม่ได้จ่าย
อะไรไวๆ
เอออยู่ไหน ผมไม่อยากเดินคนเดียวมาเดินกับผมหน่อย
ในบ้านอ่ะในบ้านอ่ะในบ้าน
เอ
บน
อ
ลองดู
หลังคาชั้นสองอ่ะดาดฟ้า
เออเผื่อจะเจอ
ถ้าสมมติ คือผมมีอะไรจะบอกคือถ้าสมมติว่าคือเจฟมันเดินผ่านผมไป3
ห้องใต้หลังคา
รอบอะคือมันก็คงไม่หากูไม่เจอแล้วล่ะตอนนี้มันคงหากูไม่เจอแล้ว
เอ้ยนี่ตากูบอดเหรอ
กูพิมพ์จีจีเอาเลยมันคงหากูไม่เจอแล้วล่ะ
เออเดี๋ยวรอพิมพ์จีจีน่ะ
เวลาจะหมดแล้วนะครับ
เออ ห้องใต้หลังคาหรือเปล่าลองเช็คดูอ่ะ
เช็คแล้วไม่เช็คไม่ทุกหลัง
จริงให้ครบทุกหลังดู เผื่อจะเจอ
ลองเช็คดูลองเช็คดู
วิธีแสดงความรัก
ไปเช็คเลย
มันแอบในบาร์เร็วได้ปะ
ฮะ
ได้ <laughs>
ทำเป็น
เ
เข้าไป
มดอะ
ปิดบาร์เร็วแล้วก็
ข้างในได้
ได้
มุดเข้าไปอ่ะได้
เออ
ไอ้เหี้ย
หนึ่ง
1
เออไม่
นาที
นาที
เจอใครเลยไอ้เหี้ย
ตอนเนียนจัดอ่ะ
1 นาที
ตอนเนียนจัดอ่ะ
อยู่ไหนโอ้ยกูติดอยู่ในบ้าน
ฮัลโหล
เราเหลือขีดนึงผมรอไป
ฮัลโหล หมดเวลาก่อนหมดเวลาก่อนหมดเวลาหมดเวลาตามมาตามมา มันตามมา
แขนอยู่แขนอยู่
แขนเด้อ
แขนขาสั้นวิ่งตามพี่พีทไม่ทัน
อุ้ยเชี่ยตรงนี้ที่แอบโคตรดี
พี่ขอขมานะคิวพี่ขอขมา
โห
คิวเป็น
โอ้ยถ้ากูได้เป็นนะกูร้องอ่ะ <laughs> ที่แอบโคตรดีอ่ะ ฮือโอ้ย
แล้วกูอีกแล้วไง
เชียร์
คิวเป็น
คือผมคือถ้าสมมติ
ไอ้เกมเวน เฮ้ยไม่ต้องพูดเงียบปากไป
อะไร
หมดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยคิวคนเดียว เดินไปไหนแล้ว
มืดจังวะมองไม่เห็นอ่ะ
จะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่
มันทางลัดนี่มา แล้วผมมีเฮ้ยใครน่ะ เอาเงียบไปไหนแล้ววะเฮ้ยกลับมานี่นะ Get back here Get back here
ตึงตึงตึง
เหี้ยไล่พี่คิมอยู่เหรอ
เฮ้ย
ตึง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 
โอ้ยมานี่ไอ้บิสเนสดาร์กไอ้ซ้ายขวาเอาซ้าย มานี่นะพี่จ๋า ไม่ไหวแล้ว โอ้
โอ้ย
ไอเจมใช้เวลาไล่พี่คิม2 นาที
ยกูเจอสโล
ไอเจม
หากูไม่เจอหรอก
เฮ้ย
ว้า
มาหากูทำไมมึงมาหากูทำไม
ไม่ คือ ฟังผมนะพี่คิมวิ่งมาทางนี้แล้วผมเจอพี่นะพี่
พี่ไม่รู้พี่แค่ต้องเอาตัวรอด
ไอ้วะ กูอย่างงอมเลย
พี่คิมพาตาย
ชิวจัด
นั่น
กูชิวจัดกูบอกเลยกูชิวจัด
โดนใจเฮียดี
เร็วเร็วเร็วหา snowball ให้เจอหา snowball ให้เจอเร็วเร็ว
เฮ้ ยอย่านะเว้ย
ไม่ทันนะนี่ไม่ทัน
อย่านะเว้ย
snowball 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 ทุกคน3 2 1เจอ
โอ้
เฮ้ยไม่
ไป ไปไป
โดน อี
ไอ้เหี้ยอีกแค่ขีดเดียว
เรียบร้อย เรียบร้
Snowball แม่งคลาสจัด
อย
เดี๋ยวเข้ามาไป
อ้า
เฮ้ย
กำลังเล่น TikTok เลย แม่ง